ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มากินข้าวนำกันจ้า วันนี้อยากกินสเต็กนะคะ นี่คือสเต็กแซลมอน และนี่คือสลัดทูน่านะคะ ยังมีอีก อันนี้คือโคขุนของคุณผู้ชายเขานะคะ ส่วนดิฉันสั่งสเต็กหมูอ่ะมาแล้วจ้า สเต็กหมูยั่วๆจ้า ร้านนี้เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ ขอบ่บอกชื่อร้านบ่ว่า รสชาติอาหารได้อยู่ ทุกอย่างได้อยู่หมด อืม บรรยากาศโอเค ดีมากเลย พนักงานก็โอเค คนมากินเยอะนะ อืมจำชื่อร้านบ่ได้ก็เลยบ่ได้บอก เมื่อกี้สลัดคือดีมาก คือแซ่บแฮงอืม อันนี้คือสเต็กหมูนะคะ ฉันจะบอกว่าน้ำเกรวี่ที่ราดนะคะ คือดีมาก อร่อยอยู่ หอมๆแบบ หอมๆยั่วๆหมูก็นุ่มก็ได้เลยแหละ อืม มากินแซลมอนซีแซลมอนน่าจะอาจจะสีจืดๆนิดนึงนะคะ แต่ว่ารสชาติคือได้เลยได้มาก อร่อยมาก อืม อร่อย อร่อยเลยแบบมันกินกับซอสก็คือได้เลย อร่อยอยู่ อืม อันนี้คือโคขุนนะคะ ไปจิ้มเอาของบุญผู้ไส้มาจะบอกว่า กะเนื้อโคอะเนาะก็เข้าใจแล้วว่าเหนียวนิดนึง คือสเต็กหมูอะค่ะแซ่บสุดแล้วดิฉันชอบสเต็กหมูที่สุดในสามโลก อร่อยมาก เนื้อหมูนุ่ม โอเค อร่อยละมุน แล้วก็แบบ ดีอะเออ น้ำสลัดที่นี่ก็โอเคนะ ออกแบบหอมๆ แล้วก็ไม่หวานมาก ถามว่าชอบไหม ดิฉันก็กับบสูตรปนสูตรแจวฮอทดอกปนแจวตำบักฮุงแซ่บสุดแล้วสำหรับดิฉันเนาะ อันนี้คือภาพบรรยากาศนะคะ กินสเต็กกลางทุ่งนาคือวิวได้วิวดีมาก ช่วงนี้คนไม่ค่อยเยอะด้วย